คุณเคยฝันอยากมีบ้านสวนวิวทุ่งนาแบบนี้หรือเปล่า พื้นที่ส่วนตัวบรรยากาศดี กลางทุ่งนาข้าวที่เปลี่ยนสีสันไปตามฤดูกาล ความเงียบสงบที่หาไม่ได้ในเมือง ที่ดินริมคลอง ดินดี ปลูกผักผลไม้เก็บกินได้ทั้งปี สนุกกับการเก็บเกี่ยวผลผลิตจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง กินอาหารดีๆ ท่ามกลางธรรมชาติทุกวัน แต่เดี๋ยวก่อน อาหารดีแน่นะ ได้ชมพระอาทิตย์ขึ้น สูดอากาศตอนเช้า กับเสียงนกเบาๆ ในตอนที่ตื่นมาจิบกาแฟแก้วโปรด ความฝันทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้ที่โบนิต้าแลนด์ที่ดินบ้านสวนวิวทุ่งนา ใกล้กับนาตาเลิศคาเฟ่ ที่ดินแบ่งแปลงสวย เริ่มต้น 200 ตารางวา ในราคาเพียง 880,000 บาท ทางโครงการปรับถมหน้าดิน ทำรั้วคาวบอย น้ำ ไฟฟ้า และถนนกว้าง 6 เมตรถึงที่ดินทุกแปลง พร้อมให้คุณสร้างสรรค์บ้านสวนวิวทุ่งนา ออกแบบชีวิต slow life ในสไตล์ที่คุณต้องการ ที่สำคัญเดินทางสะดวกเข้าเมืองเพียง 15 นาที ห่างจากถนนราชสีมาจักราชเพียง 900 เมตร สนใจติดต่อโบนิต้าแลนด์โคราชนะคะ